อ่านี่ครับพี่น้องครับ นะครับค่อยๆสาดให้ดูครับพี่น้องครับ งามมาก ปกติหน้าที่แล้ว แปลงนี้ มีปัญหาวัชพืชนะครับ หญ้าลิเกค่อนข้างเยอะ อ่ารอบแล้วก็รอบที่แล้วเกี่ยวเสร็จ ใช้ผลิตภัณฑ์เทนเดอร์หมักก่อนนะครับหมักไว้หนึ่งสัปดาห์ แล้วพอได้หนึ่งสัปดาห์ก็มาทำเทือกหว่านข้าวอายุข้าวยี่สิบวันนำแร่ใบหยกมาหว่านไร่ละกระสอบ นะครับแล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนกิ่งทองสิบห้าวันฉีดสิบห้าวันฉีด นะครับปัจจุบันครับพี่น้องครับ เป็นอย่างที่เห็นนี่ครับพี่น้อง นะครับ ที่เก่านะครับ หลังจากที่ผมไล่เมื่อครั้งล่าสุดประมาณอาทิตย์ที่แล้ว นี่ครับหลังคาวัด เออนี่ครับ ดูนะครับ ความงาม สวยสดงดงามมากครับพี่น้องครับ สุดลูกหูลูกตา สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่หนองเสือปทุมธานีคลองเจ็ดนะครับวันนี้ดู อัปเดตครั้งสุดท้ายก่อนจะเกี่ยวนะครับอีกหนึ่งสัปดาห์พันข้าวสามฤดูหรือห้าสี่ห้าหนึ่งที่คลองหลวงปทุมธานีคลองเจ็ดหนองเสือนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับเหลืองอลามเป็นทองเลยครับ เอ่อนี่ครับตรงนี้อีกมุมนึง มุมติดตรงชายร่มนะครับ ติดตรงต้นกล้วย นะครับ งามจริงๆ นะครับ สูง จะได้ เคียงเอวเลยครับ เข้าสีหมดแล้วแต่ใบธงยังเขียว สมบูรณ์อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสุดลูกหูลูกตาเลย ครับ ครับผลงานของสามเกลอเทนเดอร์กิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับ ชัดเจนจริงๆครับพี่น้อง อ่านี่อีกมุมหนึ่งครับพี่น้องครับวัดอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้หัว อ่าอันนี้ปลายนะครับ ดูได้ครับพี่น้องครับไม่แตกต่างกัน นะครับ ข้างหลังนี่จะงามกว่าด้วย ดูครับ โอ้ยกลมลำสวย ดูครับพี่น้องครับ สวยขนาดนี้เลยครับชัดเจนเนาะ หมักเทนเดอร์แล้วทั้งข้าวดีทั้งวัชพืชต่างๆหายไปนะครับ ขอบคุณครับ